สวัสดีครับ มาหอดแล้วพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบครับ มาหอดงานที่ปาจีนแล้วครับพี่น้องครับ เวทีบ้านเสร็จครับ นี่ครับเวที อันนี้เป็นลานจอดรถครับ วิวกำลังสวยครับกว้างขวางครับลานจอดรถพี่น้องเอ้ย จูรถได้ประมาณแปดหมื่นคัน นี่ครับ
กวางแหง
มาหอดแล้ว นี่ครับอ่า
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อีหลาน้อย สุขุสุคน
นี่ มากับพี่แอนครับมื่อนี้นี่
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พลังรักพลังเงียบทุกคนนะคะ
<laughs>
มาถึงแล้วปาจีน
ยาวไปมื่อนี้ ยาวยาวยาว
เงาเงา
อ่ะรอบสองเลยเด้
<laughs> นี่ครับให้เบิ่งสถานที่ ว่ากว้างขนาดไหนพี่น้อง บ่แม่นหนาไปที่กว้างเนี่ยมองจอดรถกว้าง <laughs> พูดอะไรพี่น้องเบิ่ง โอ้พื้นที่พูดอะ พื้นที่แปดล้านไร่พี่น้อง ปูน เบิ่งพูดอะ ปูน คือ มื่อนี้พื้นที่พร้อมครับรถของน้ำก็มีพูดอะ ปูน ถือว่าวันนี้เขาเตรียมการเตรียมงานเตรียมงานดีนะครับ วันนี้เตรียมงานดี เห็นปะ อันนี้ก็ห่วงถ่ายรูปอยู่พี่น้องเอ้ยบริเวียกได้งานอีหยัง อืมห่วงถ่ายรูปอยู่
เท่ ไอเราก็เท่ซะด้วย
เออ ไม่ได้ซ้อยหยังผมดอก นี่ผมก็ย่าง ให้ให้เบิ่งบรรยากาศครับเดี๋ยวผ้าผ้าเบิ่งบรรยากาศในงานครับโอ้สวยครับพี่น้อง กำลังสิมืดกำลังมืดครับ นี่ครับ ไป จะพายางเบิ่งงานครับ ทีมงานเพิ่นดีเด้ครับเพิ่นวางแผน นะครับไว้ดีอยู่แต่ผมบ่รู้ว่าถ้าเกิดมีฝนตกมารถสิออกได้บ่ครับแต่ว่ามันก็มันก็บ่ มันเป็นดินทรายครับ มันเป็นดินทราย มันก็แกนอยู่พี่น้องมันก็บ่ นี่ก็เหมือนจะฝนตกเพิ่ง เพิ่งหยุดนะครับ มันก็บ่จืดปานใดครับเพราะว่ามันเป็นดินทราย มันซึมเร็วครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ ตอนนี้ผมกับบ่รู้เนาะว่าลูกสาวมาหรือยังนะครับพี่น้องเพราะว่า บ่ทันได้เข้าหน้างานครับ เดี๋ยวพาเดินดูงานแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับลานจอดรถกว้างพี่น้องกว้างแห้ง นะครับมาได้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพายางเบิ่งงานพี่น้อง ลูกสาวน่าจะมาฮอดแล้วครับเพราะว่ามันหกโมงแล้วครับเพราะว่าเพิ่นน่าจะพักอยู่บ่ไกลจากงาน น่าจะมาแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ผมไม่ได้เข้าไปหาลูกสาวนะครับ ร้านค้าก็หลายอยู่นะ เจ้าหน้าที่มา มาตรวจงานพี่น้อง เดี๋ยวพามาดูประตูทางเข้าครับ พามาดูประตูทางเข้า บัตรเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องครับ บัตรเก้าสิบเก้าบาทกับเข้า เนี่ยพื้นที่ ฝนมันเป็น ดินทรายมันก็เลยบ่จืดครับ มันก็เลยบ่แฉะ กำลังจะเริ่มขายบัตร โอ้ข้างในพุ่นลูกสาว อยู่ข้างใน เอา <laughs> ลูกสาวมาแล้วพี่น้อง ได้อะไรกินครับ โอ้ กินซอดแจ้งบ่ได้ในแนวนี้ เวทีบ่ทันแล้วครับผม สไลด์อีหลามาแล้วบ่ อีหลามาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ไหนอีหลามาแล้วพุ่น ฮัลโหล แม่บ่มา
นั่น
ลอยมาผู้เดียว พอยางมาแต่เมื่อวานนี่
อันนี้ใช้บ้านใดนี่
ยางมาแต่เมื่อวานนี่เพิ่งมาฮอด
ย่างมาฮอด ย่างเพิ่งมาฮอด
สวัสดีครับ ผมย่างมาแต่เมื่อวานนี่บ่มีรถมาเนาะ
แก้ว
ย่างมาแล้วเพิ่งมาฮอดนี่แหละ
มาส่วนแน่ เพิ่นบ่ให้เล่นน้ำติเมื่อวานนี่บ่ได้มานำเพิ่นบอก
แมน
บ่สบายได้มาหาหมอกันเถอะ
แมน
แก้ว
ย่างเมื่อยเลยมาหาหมอ
ลูกพ่อปะเจ้าสิว่าบ่เข้ากับตา
ถ้าจอดรถไปใส่แม่
ได้อยู่ครับเดี๋ยวอันต้องรอ
จอดอยู่อยู่ลานพุ่น
ฟังเลย
อืม มาฮอดจอดถึง ฮะ
นี่เฮาได้ฮอด
อยู่รถ ถ่ายรูปเล่นอยู่พุ่น
โอ้ย
สถานที่ก็โอเคอยู่พี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้อ้อมกว้างปานใดครับ แต่ก็ถือว่ากว้างอยู่ กว้างอยู่ครับ นี่ครับ มีโต๊ะนี่ฮะ โต๊ะ มีโต๊ะด้วย
บัตรหมด พี่อ้อมบอกว่าบัตรบัตรหมดแล้วค่ะบัตรโต๊ะบัตร
ฮะ
บัตรโต๊ะ
อ๋อ
ได้เหลือสองพัน
บัตรบัตรหมดที่เหลือเข้าฟรี
บัตรบัตรนั่งหมดเหลือแต่บัตรยืน
<laughs> บัตรหมดที่เหลือเข้าฟรี
ที่เหลือถ้าหมดสองพันขยายไอ้ไอ้รื้อสังกะสีดีไหม
<laughs> เอาข่าวดีครับ <laughs>
รื้อเลยแล้วตอนจอด
โต๊ะนะครับเจ้าภาพบอกว่าบัตรหมดแล้วนะครับ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวบัตรเบิดสีฮื้อสังกะสีมาสั่นสวัสดีครับ แม่หน่อยสวัสดีครับ <laughs> เวทีเริ่มแดงแล้ว
ลูกสาวมาแล้ว
มาอีกแล้วป่ะ
อับอับ
มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว นี่ครับ เออ ที เอฟ ซี ต่างๆ เพิ่นล้อมสังกะสีเพิ่งเสร็จพี่น้องครับ ท้องฟ้าแจ่มใส บ่ บ่ใสปานใดดอกพี่น้อง แต่ก็มีเมฆอยู่แต่ว่าบ่น่า บ่น่าเป็นห่วงครับ ไม่น่าเป็นห่วง แม่สาวสิขายเสื้อ
แบบแบบบัตรแบบบัตรแบบชอบนั่ง
นี่นี่เต็มแล้วอ่ะ
ขายเสื้อบ่ลูก
แบบชิว
บอกวัยรุ่นเขายืนไงแม่นบอกแม่นค่ะ ขอโทษด้วยจ้าน้องอุ๋งอิ๋งจ้าพี่ขอถ่ายรูปนะ ได้ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ
เอ้า
เดี๋ยว
เอ้า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวติดเฟรมเพิ่น
อ๋อพี่
ซีมาขอถ่ายรูปครับ
แล้วผมก็มีอีกแล้วผมกำลังดี
พ่อเอกมันอ้อมมาได้ พี่อ้อมแล้วว่าเนี่ยลงร้านนี่นะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ มาได้ครับเด้อ บ่ได้ไกลนะครับ ปราจีนบ่ได้ <laughs> มันบ่ได้ไกล เออ สำหรับผมก็บ่ได้ไกลปานใดดอก สำหรับผู้อื่นก็บ่รู้ครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากโหวตให้ลูกสาวด้วยครับเด้อ โค้งสุดท้ายละ แปด เหลืออีกแปดมื้อครับ ฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ไปโหวตให้ลูกสาวด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ